ไพ่ประจำวันที่ 4 เมษายน 2568 มาแล้วนะคะ วันนี้ได้ไพ่ Strength นะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานอาจจะหนักจะหน่วงหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณเอาอยู่ ถ้าหากว่างานใดปัญหาใดคนอื่น สะสางไม่ได้ รับมือไม่ไหว บอกได้เลยค่ะ คุณที่มาเจอคลิปหมอจูนในคลิปนี้ ขอให้มั่นใจนะคะ แล้วก็ ค่อยๆแก้ไปทีละเปลาะ รับรองได้เลยว่าคุณเอาอยู่ ใครแก้ไม่ได้ คุณแก้ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับต้องดูแลนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลคนอื่น ยังไงก็อย่าลืมแพลนรายรับรายจ่ายให้ดี ในเรื่องความรักนะคะ เขาขึ้นมาว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่มีคนรักแล้ว อย่าลืมเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นในตาม ในหน้าไพ่ไหมคะว่าการเอาอกเอาใจคนที่ถูกเอาใจเขาจะยิ้มนะคะ มีความสุข เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลเอาใจใส่คนรักนะคะ ส่วนคนโสดอาจจะมีคนเข้ามา หยิบยื่นไมตรีหรือว่ามาเอาอกเอาใจนะคะนะ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะ ก็ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะนะ อย่ามัวแต่ยิ้มนะคะนะ ก็ ในระหว่างนั้นในระหว่างที่คุยกันก็ลองหาข้อมูลเข้าไปด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวระวังน้องจะเป็นพาหะทำให้คุณที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยอาจจะมีอาการภูมิแพ้กำเริบได้ แล้วก็ระวังอาการเวียนหัวปวดหลังบ่าไหล่นะคะ เรื่องของโชคลาภ โชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะนะ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ วันนี้นะ